โอ้ยอาสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอยางใหญ่ลูกค้ามาทิ้งไว้ให้ครับโอ้หลายวงครับแต่ก็สู้ครับหนักครับยางตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ายางรถอะไรครับแต่ว่ามันมันมันหนักจริงๆครับดูความหนักความหนาทำยางมาเลยครับต้องใช้ความแข็งแรงแคบหลังมหาสารครับอ้ยตัวนี้ครับสังเกตไปสังเกตมาผมเจอตะปูครับเป็นตะปูที่คาอยู่ในยางเนาะ โอ้ดีลยที่สังเกตก่อนครับไม่งั้นได้เหยียบไปก็เป็นเรื่องครับเป็นเรื่องงานนี้ก็ต้องเคลียร์ฐานที่อะไรต่างๆก่อนเนาะเพื่อที่จะไปหาครีมมาครับผมจะหาครีมมาดึงมันออกหน่อยโอ้เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องใช้เท้าเหยียบด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องงอัดมันออกมาด,ดูดูแล้วผมว่าน่าจะตะปูสามครับเข้าไป ทเท้าเายียลงไปทะลุแน่ครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ออกแรงอย่างมหาศาลเลยเหนื่อยครับดูดูความเด้งเหยียบไม่แทบไม่ลงออน้ำหนักผมเยอะหน่อยครับแทกลงไปมันก็จะปิ้นลงครับช่วงนี้หนักเอาการครับดูความหนาของอยางและหนักมากหนักจริงครับหนักกว่ายางทั่วไปที่ผมเคยเจอมาหลายๆวงเหยียบ<อ>ยากมากครับต้องใช้กำลัง,งช่วงนี้ก็ ไม่เกินความสามารถเราถึงจะเหนื่อยหน่อยก็ต้องทําครับเอาลูกคามาให้แล้วแจะได้รับตังค์ทำไม่ทำก็ไม่ได้ครับ <c oughs> เล่นเหนื่อยทํับงานนี้ <c oughs> เหนื่อยจริงครับล้าตัวนี้ก็ต้องพักักไปหลายนาทีเลยครับใช้เวลาพักต่อเนื่องไม่ได้ครับหนัก <c oughs> งานนี้ก็มีเซครับเซนิดเซหน่อยครับขาล้า <c oughs>